มาเดินนั่งไกลครับผมมือ เออเอ้ยเอ้ยมวนมวนเฮามวน ตั้งแถวเฮาตั้งแถว มาครับหลังจากเขาฐานแล้วครับ ต่อต่อต่อเฮา เมียเขา
อาพินยังอาพินยัง
จานเฮาจานเฮา
เอิด อาพินยัง
หลังจากเขาฐานแล้วครับผม กระจวดต่อนำทางครับ โอ้ย ยังไว้หลายจาน หักเมียเขา ยังยังยัง เอาเฮ้ย ใส่เอาสมอยสัตว์ เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับผม เอฟ ซี น้องเอฟครับ
นี่เมียตีน้ำครับ
ตอนนี้เดินทาง ตอนนี้เดินทาง
แจ็คโลครับแจ็คโล คาดการว่าประมาณ
หกโลครับหกโล
หกหกหรือแปดครับหกหรือแปด
หกครับหก
ประมาณหกโลนะครับ
นะครับน่าจะหกมากครับ น่าจะปีที่แล้วนะประมาณยี่สิบนะปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนี่แปดโลแปดโลครับขาไปขากลับสิบหกครับ
นั่นครับตอนนี้เดินทางไปครับมีมีแต่มันใหญ่แซงนะครับ หาบักม่วงไปกินน้ำทางครับ
มาหลักหลักบกม่วงเขา
นั่นครับ อุ้ย อู้ เสือครับทางไปทงผมครับเนี่ย
เนี่ยชิวๆครับ
นั่นครับ
นี่ครับหมูเฮาครับมีประมาณสามนี้ครับผม
เดินทาง มันมอนไปน้ำกันครับ นี่ครับ
เต้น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 
นี่เอฟเอฟ
<laughs>
นี่ครับอบตครับนี่ครับทางเนี่ยครับหลังอบตครับในโรงเรียนศูนย์เด็กครับนี่
ความหมายแปลว่าหยังครับ
แดงๆครับ
อบตนี่ความหมายแปลว่าหยังครับ
อมอมบักแตงครับ
<laughs> พวกแกง อ่าอบต
คำคมเอาคำคมครับ อบตอมบักแตงครับ
อบตนี้มีหลายความหมายครับอมบ่อตีน อมบ่อแตก <laughs> เออเออ
ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ
มาลูกเสือไม่ได้เศร้านะ สนุกมากกว่าครับ
มา งานเข้าพรรษาน้ำทอง บรรยากาศทำให้ต้อง ตายืนมองเขา มันเห็นงองอกล้วยกู มันเห็นกล้วยกู
มาถ่ายกูหยังตัดออกสิ
บ่ได้เอามาแม่ลืม
แม่งคลิปมันย่อผลมันตัดออกว่าได้
มึงก็ถ่ายไม่ก็ได้หรอก
เอ้ย ไม่เอามา ฮะ ผีกะตีเอ๊ะมันเอามาที่ใส่
เฝ้ายังแผดเฝ้ายัง ยัง
มันเอามาที่ใส่
มันจะไปหูใช่ปะ
นี่นะครับทาง
รับ
โดดแมงว่ามึงโดดมึงก็ข้อหักตายทำนั่นแต่พวกมีน้ำ
ทายกูนะเอฟนี่นะครับทางทงผมนะครับเนี่ยนะ
บักชีโม
คุณนะเสียงผมนะครับผม
มันโมครับมันโม
ไม่ได้โม้ครับอีหลีครับน่ะ
อย่าลวงอย่าลวง
คุณครับหลุมผมสองอัน
ถ้าสิขึ้นมากก็ขึ้นนะแมงนี่ หมามุ้ย
เปิดเพลงฟังไปน้ำกันนะพี่น้อง มันบ่มวนเดี๋ยวบ่มีเพลงนี่
<laughs> หัวหน้าหมูเขาออกก่อนเลย <laughs> แถวตอนเลิกแถวตอนเลิก ครับ เข้าสู่ฐานที่สองครับผม
นิดนึง
นี่ครับรางวัลครับ อืม มึงไปเบิ่งเอาใน YouTube ด้วยเพื่อน ผมก็เสียเศร้าไป <laughs> ห้องห้อง ฮะ ระวังหมาเลย อะไรครับเนี่ยระวังหมาไล่ อาย
จังอยู่ขออยู่กลางจ้ะ
อายมาส่งทานเด้อครับบ่แม่นมาส่งทาง มือดำเปื่อยๆส่งทาน เดินทางชิวๆครับ มองเที่ยวมาหลักมงวง หาเห็ดตัวแมงมาหลักมงวงก็เจ้าเสย
ไปลักบุกข้าวเขา
ยังอีกสองกิโลครับผมชิวๆ ไหวบ่เพื่อนไหวบ่
กูมันเกือบมือ มึงถ่ายคลิปมึงอ่ะ
เข้าสู่ฐานที่สามครับผม ฐานนี้ระเบียบแถว
บอกแล้วจะสื่อหน้าจะสื่อหน้าแม่งได
ฐานระเบียบแถว
เร็วๆเนี่ย
และสมณภาพ ครับผม เอาว่างสัมภาระ
เร็วเร็วเร็ว เงี้ย
เปล่า
เลี้ยเนี่ย ไปเลี้ยเนี่ย พอใครได้เลี้ยใครสัญญาว่าสิเลี้ยให้ดีๆ
นี่ฉันเลีย ฉันเลียเว้ย
รุนมารุนมาใครได้เลี้ยกูสิเลี้ยให้ดีๆเลย กูสิเลี้ยในนี่หัวปกติเลย งามบาน
เออ
งามบานนี่
ไปพูดข้างหลังงามอยู่นี่
เฮ้ย
บูนไปแล้ว นั่งรถเอ็มมึงหันนะ
ระเบียเนาะ